สวัสดีค่ะ วันนี้NAMOวังน้ำเขียวนะคะ จะพา ทุกท่านมาเที่ยว แปลงผักนะคะ ปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ วิชารักษ์ฟาร์มค่ะ ในข้างหน้านะคะ อยู่หลังอบต.ไทยสามัคคีค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีผักอะไรบ้างค่ะ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ มีหมอกลงด้วยนะคะ ข้างหลังเป็น ภูเขาค่ะ ที่เห็นนี่ถ่าย ใกล้มากเลยนะคะ ภูเขาแต่ว่ามีหมอกลงบางหมดเลยนะคะ ไปดูแปลงผักกันค่ะ ดูวิวข้างหลังด้วยนะคะ ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ สวยค่ะ วิชารักษ์ฟาร์มนะคะ ดูแปลงผักที่วิชารักษ์ฟาร์มค่ะ ข้างหลังมีวิวสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มานะคะ แวะที่วิชารักษ์ฟาร์มที่ในหมู่บ้าน ไทยสามัคคีค่ะ ข้างหลังอบต.ไทยสามัคคีนะคะ วันนี้เราชมบรรยากาศสวยๆกัน เจ้าของเขาไม่อยู่นะคะ อยู่ข้างหลัง ใส่อยู่ข้างหลัง นู่นนะคะ อยู่ข้างหลังใส่จะไป เราดูบรรยากาศสวยๆที่แปลงผักนะคะ ขอฝาก ผักปลอดสารพิษ ผักไร้สารของวิชารักษ์ฟาร์มด้วยนะคะ มี ผักสลัดหลากหลายค่ะ